ครับผมตอนนี้ผมมาถึงบางแสนแล้วนะครับผม จริงๆมาถึง ดอนเมืองตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วไปนอนที่บ้านรุ่นพี่แล้วก็ตอนเช้าก็ออกมาแต่เช้าแล้วล่ะแต่ว่า ไปเดิน ดูนั่นดูนี่หน่อยก็ท้ายสุดก็นี่ เพิ่งมาถึงบางแสนนะครับผม เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวไกลนะจากเซินเจิ้น ประเทศจีนมาดอนเมือง แล้วเช้านี้ก็มาสู่บางแสน หลังจากไปตั้งแต่วันที่ 20 นะครับผม 20 21 22 23 24 ก็ ไม่ได้ LIVE TikTok มาสักประมาณ 2-3 วันนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งที่หาดบางแสน เมื่อกี้เพิ่งลงรถจาก Van 49 มาอยู่ตรงนี้ ลงตรงนี้เลย ลงวงเวียนบางแสน แล้วก็มา เดินเห็นท้องทะเลใกล้ๆเลย อันนี้หาดวอนภาล็อก1นะฮะ ไล่ไปนู้น ถึงล็อก 41 หาดวอนภามีอยู่ 41 ล็อก วันนี้อึมครึมอึมครึมฝนปล่อยๆนะนี่ บางแสนคนไม่ค่อยเยอะนะ ฝนปล่อยๆอากาศอึมครึม ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลง หลังพระอาทิตย์ตกนี่ก็จะลงฮวบฮาบยิ่งกว่านี้นะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเล็กน้อย เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจาก เดินทางไกล เดี๋ยว ของข้าวของพลุงพลัง กระเป๋า อันบะเอฟเลยข้างหลังเราเนี่ย นั่งมอไซค์กลับดีกว่า ฝนไปปลอยอยู่นะนี่ ช่วงนี้มีฝนทุกวันไหมนี่เราเพิ่งกลับมานะผมไป เพิ่งกลับมาจาก เซินเจิ้น อยู่นู่นก็ตกอ่ะขนาดอยู่นู่นยังตกอ่ะอยู่ที่เซินเจิ้นยังตก บางแสนไม่ต้องพูดถึง บางแสนตกนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ฝนไปโปรยอยู่ ยินดีต้อนรับกับบางแสนเออน้องศิวา น้องศิวามีเขามาถ่ายรูปบิกินี่ด้วยน้องศิวาอยากมาดูไหม ตอนนี้ฝนไปปลอยอยู่นะ แต่ยังไม่หนักมาก ข้าวของเราพลุงพลังเดี๋ยวเราก็ต้องหามอไซค์นั่ง หามอไซค์นั่งกลับบ้าน เห็นบอกตะวัด ชลบุรีที่รักมาอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอตะวัดมารับหน่อยตะวัดชลบุรีที่รักมารับหน่อยแล้วอยู่หลังวงเวียนบางแสนเนี่ย ถ้าเอามอไซค์มาน่าจะนั่งลำบากนะ เอารถเก๋งมานะค่อยมารับไม่งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งมอไซค์ตรงนี้ก็ได้ ดูดิเห็นฝนไหมเห็นเม็ดฝนไหม เมื่อวานผมไปบางแสนฝนตกหนักตอน 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน หาดบางแสนกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างครับกลางคืนก็น้ำจะลงนะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลงตอนกลางคืน น้ำก็จะเหือดแห้ง คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่จะเห็นเนินทรายเยอะกว่านี้เดินลงไปได้ลึกกว่านี้ อันนี้เป็นโซนหาดวอนภานะครับผม หลายคน อาจจะยังไม่รู้ว่าตรงไหนหาดวอนภาตรงไหนหาดบางแสนตรงนี้ที่มีขั้นบันไดเนี่ยเห็นเหมือนกับแนวการคลื่นตรงเนี้ย นี่คือหาดวอนภาล็อก1นะไล่ไปจนถึงล็อก41ถ้าหาดบางแสนล่ะอันนี้คือ free zone หาดบางแสน free zone ที่1ของหาดบางแสน ร่มเตียงนั้นคือหาดบางแสนล็อก1ไล่ไปจนถึงล็อก84ตรงตึกนั้นเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นของ ที่เราเห็นตึกนะติดกับปลายหาดบางแสนก็จะคือแหลมแท่นไล่ยาวไปจนถึง เขาสามมุกนู่นนะฮะ ฝนโปรยเบาๆนี่เม็ดฝนให้ดูเม็ดฝนที่ผิวน้ำ สวัสดีนะครับน้าอ้น ที่ชอบตกปลา ก็เดี๋ยวพาเดินดูแถวนี้กันนิดนึงนะพอดีเนี่ยเห็นไหม ข้าวของเพิ่งกลับมาดูดิพลุงพลัง ของเยอะเลย ยังจะพาเดิน ถ้าเดินไปอย่างนี้ถึงที่บ้าน ประมาณสัก3 กิโลนี่ไม่น่าไหวนะฮะ เหนื่อยสะสมมาตอนที่ไป เซินเจิ้นเนี่ย เดินกันทั้งวี่ทั้งวันเหมือนกัน กลับบ้านเนี่ยจึงจะต้องเดินอีกนี่ไม่น่าไหว เดี๋ยวจะพาเดินดูนิดนึงเดี๋ยวจะไปหามอไซค์ขึ้น เดี๋ยวซูมให้ดูตรงนู้น ตรงแหลมแท่นที่เราจะไปคือตึกนู้น สวัสดีนะครับคุณโมจิโมจิสวัสดีนะครับคุณสิริวัล ที่เห็นน้ำยังไม่หรือที่เห็นน้ำยังไม่หรือ ที่เห็นน้ำยังไม่หรือ อันนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับผม ไม่เข้าใจคำถามนะครับผม เป็นช่วงน้ำลงน้ำจะลงเยอะกว่านี้อีกดึกก็ลงลึกลึกยิ่งกว่านี้ ช่วงต่ำสุดนี่ประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะฮะ กราฟน้ำผมจะโพสต์ทุกวันนะแต่อยู่ในเพจนะครับผมอันนี้ใน TikTok นะฮะ มีฝนไหมครับพี่วุฒินี่จะให้ดูฝน เห็นเม็ดฝนไหม ที่มันอยู่บนผิวน้ำอ่ะ มันจะมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดหน่อยนะนั่นแหละเม็ดฝน เห็นไหมเม็ดฝนเนี่ย อากาศอึมครึม กาแล็กซี่บางแสนยินดีต้อนรับเออน้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม น้านี่โอ้โห นี่เฮ้ยผมมีของมาฝากนะเติ้งแต่ว่าผมเอาให้ดูไม่ได้ คือมีความฮาหลากหลาย ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะฮะในตอนไปเซินเจิ้นนี่นะ ทั้งฮาทั้งอะไร ต่างๆนานาแต่ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันผมคิดว่ามันติ๊งต้องมากเลยไอ้เครื่องแปลภาษานะฮะเครื่องแปลภาษา มันใช้งานได้นะมันใช้งานได้มันทำให้คนเราเข้าใจกันเฉยเลยนะไอ้เครื่องแปลภาษาติงตอง ทั้ง Google Lens Google Translate นี่ เทคโนโลยีนี่มันช่วยให้คนเราเข้าใจกันได้นะคนจีนนี่เขาไม่พูดอังกฤษเลยอ่ะขนาด front ที่เคาน์เตอร์เขาก็ยังไม่พูดอังกฤษอ่ะ แล้วก็เลยต้องใช้นั่นแหละเครื่องแปลภาษานั่นแหละซึ่งรุ่นพี่เขาเอาไปนะเขาซื้อไปเลย1,000 กว่าบาทนะ เป็นเพื่อนแปลภาษาแบบพกพา กดปั๊บแล้วก็พูดมันก็แปลเป็นภาษาที่ซึ่งแปลแบบ Google นั่นแหละ แต่มันก็ท้ายสุดก็คือทำให้คนเราเข้าใจกันไปสั่งอาหารกินได้ มีเพื่อนที่วงเล่าใช้ไอ้นี่แหละแปลกันโอ้โหฮามากทำไปได้นะ ตรงไหนอ่ะเอากีตาร์ไปเล่นได้ป่ะเอากีตาร์ไปเล่นได้ครับแต่อย่าเสียงดังรบกวนรำคาญชาวบ้านเขานะฮะ ก็เล่นเบาๆกันได้นะครับที่นี่หาดบางแสนนะครับผมต้นหาดบางแสนหลังวงเวียนบางแสนนะครับผมโซน free zone ก็คือ free zone ล็อกที่1นั่น ล็อกแรก free zone ล็อกที่1สลับกับล็อกค้าขายของพ่อค้าแม่ค้านี่คือล็อกค้าขาย ยาวไปเรื่อยๆปั๊บแล้วก็เป็น free zone สลับไปอยู่8จุดนะฮะ ตอนนี้มันอากาศพอใช้ได้อยู่นะเราก็เลยจริงๆสะพายกระเป๋านี่เหมือนคนย้ายบ้านมายังมาเดินกลางทะเลอยู่เนี่ย มีนาน้ำบางแสนจะใสไหมไม่ใสครับผมตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะช่วงน้ำใสของบางแสนช่วงอื่นนี่ลุ้นเอารายวันนะครับผมนี่ได้เท่านี้เห็นไหม ดูความคลาคลั่งขุ่นคลั่งของท้องทะเล ทำไมตุลาพฤศจิกาธันวามกราถึงใสล่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงฤดูมรสุมฤดูหนาวนะครับผมไม่ใช่สิมันเป็นช่วงลมฤดูหนาวนะไม่ใช่มรสุมมรสุมมันเป็นช่วงฤดูฝนฤดูร้อน นั่นเป็นลมฤดูหนาวลมฤดูหนาวพัดพามาพร้อมกับกระแสน้ำที่กำลังเปลี่ยนไป มันทำให้โซนสัตหีบพัทยาถ่ายเทน้ำดีๆมาสู่บางแสนในช่วงนั้นนะฮะในช่วงฤดูหนาวแต่พอฤดูอื่นนี้ก็คือ ลมฤดูร้อนมรสุมฤดูร้อนมันก็จะพัดพาขยะพัดพากระแสน้ำที่ขุ่นๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งกระแสน้ำขุ่นๆและขยะนั้นก็มาจากโซน ปากแม่น้ำบางปะกงปากแม่น้ำอ่าวไทยอะไรเช่นนี้นะครับส่งผลให้เดือนอื่นๆของบางแสนนี้มันน้ำไม่ใส จะมีแค่ตุลาพฤศจิกาธันวามกราและทิ้งท้ายหน่อยหนึ่งจนช่วงกุมภาเท่านั้นอันนี้คือสภาพฝนที่กำลังโปรยอยู่นิดหน่อยเห็นไหมเห็นเม็ดฝนไหม วันอังคารมีของขายปกติไหมครับวันอังคารเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดริมชายหาดโล่งไม่มีร่มไม่มีเตียงไม่ขายของริมชายหาดแต่ตรงข้ามชายหาดจะมีร้านขายของ เพียบ นะฮะ หยุดแค่ค้าขายริมชายหาดพ่อค้าแม่ค้าบางคนเขาที่มีร้านอยู่ตรงข้ามชายหาดเขาก็ขายอยู่ตรงข้ามชายหาด หาของกิน ก็ ไม่ได้เยอะเท่ากับวันปกติแต่ของกินเพียบ น้ำลงสุดยังครับยังครับผมน้ำจะลงสุดประมาณสักช่วง ทุ่มสองทุ่มนะแต่ผมไม่ได้ดูกราฟน้ำมาหรอกแต่ผมโพสต์ไว้ทุกวันนะ ดูจำได้คร่าวๆ มันจะลงต่ำกว่านี้อีกหลังพระอาทิตย์ตกกันฮะดูความฝนดูฝน วันอังคารปกติเล่นน้ำเยอะไหมไม่ครับผมวันอังคารนี้คนน้อยสุดแล้วล่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่มีนี่คนก็หายไปเยอะนะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาขึ้นมอไซค์ดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมสะพายของมาค่อนข้างเยอะเดินกลับไปจนถึง แหลมแท่นบ้านเราไม่น่าไหว ฝนตกไม่ค่อยสนุกใช่ดูดิมันยังตกอยู่เลยนะเห็นไหมตอนนี้ไปปลอยอยู่นะเนี่ย เม็ดฝนไหมล่ะเนี่ย เราเพิ่งกลับมาจากกทมเมื่อกี้เนี่ยลงรถมาเนี่ย ลง รถทัวร์ มาถึงบางแสน พอดีพอดีเลย สักพักฝนมันก็ตกเห็นไหม ของยังสะพายเต็มอยู่เลย อันนี้คือสภาพที่ไปเซินเจิ้น 3-4 วัน กลับมาจากเซินเจิ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสักตี 2ตี 3แล้วไปนอนบ้านรุ่นพี่อยู่แถวแถว ไฟฉายแยกไฟฉายนู้นแล้วก็ กลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงบางแสนเมื่อกี้นี่เลยกลับมาถึงแล้วก็พามาไลฟ์ให้ดูท้องทะเลแล้วก็กระเป๋ายังหอบสะพายมา เต็มอยู่เลยเนี่ย นะ ก็เลยไม่น่าไหวเดี๋ยวไปหา ขึ้นมอไซค์ดีกว่านะ เดี๋ยวทะลุไปหาขึ้นมอไซค์ดีกว่า แค่อยากรู้เธอไปอย่างไปเที่ยวเล่นเฉยๆนะครับผมตามประสาคนที่ มีเวลาว่างและมีตังคนที่รวยมีเงินเหลือใช้หากิจกรรมทำอะไรเล่นๆแบบนี้ฮะ <laughs> น่าหมั่นไส้ จองตั๋วไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดนะมันโควิดมันก็ยกเลิกมันจะให้เป็น refund เป็นเงินเป็นนั่นนี่นู่นท้ายสุดไม่ refund ก็ดองไว้จนถึงตอนนี้แหละเอาไปเปลี่ยนเป็นตั๋วเลื่อน flight มาตรงนี้นะ ก็เลยได้ไปเซินเจิ้นนะฮะ คนรวย พัทยากับบางแสนไกลกันไหมคะขับรถประมาณ1ชั่วโมงครับผม จากบางแสนไปพัทยาก็ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆจากกรุงเทพมาบางแสนก็1ชั่วโมงกว่าๆจากกรุงเทพไปพัทยาก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้น2เท่าอะนะ มันเลยทำให้บางคนบางส่วนที่มาจากกรุงเทพเขาชอบมาเที่ยวบางแสนมากกว่าเพราะว่ามันใกล้กว่าแต่พัทยานี่มันเป็นเมืองบุคลิกที่เหมาะกับคนไฮโซขึ้นมาอีกนิดคน ฝรั่งมังค่าเขาจะรู้จัก นะฮะผู้คน แหล่งท่องเที่ยวความ หรูหราไฮโซนี่จะมากกว่าบางแสนบางแสนเป็น พ่อแม่พี่น้อง จังหวัดในละแวกใกล้เคียงมาเที่ยวกัน ไม่ค่อยมีฝรั่งเท่าไหร่นัก ไม่เหมือนที่พัทยาจะเต็มไปด้วยฝรั่งต่างๆนานา สวัสดีค่ะตลาดนัดที่นั่นตรงไหนคนเยอะสุดตลาดนัดคนเยอะสุด ปาร์คอินคนก็เยอะนะปาร์คอินคนก็เยอะ มัน คนเยอะสุดเหรอ มันเยอะหลายที่มันไม่มีคนเยอะสุดหรอกบางวันก็เยอะบางวันก็ไม่เยอะนะฮะ แต่ใหญ่สุดอะไรอย่างนี้หรือว่า บรรยากาศเท่นี่ก็น่าจะเป็นถนนคนเดินบางแสนเพราะมันติดกับท้องทะเลเลยถนนคนเดินบางแสนทุกวันศุกร์วันเสาร์แต่วันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นถนน คนเดินตรงปาร์คอินนะฮะแล้วก็วันนี้นี่วันจันทร์เนี่ยมีที่ตลาดตรง วังมุก แล้วก็หน้าห้างแหลมทองก็มีทุกวันยกเว้นวันพุธนะ พรุ่งนี้ไม่มีของขายแล้วจะไปนั่งตรงไหนได้บ้างนั่งได้ทุกที่นะหาร่มหาอะไรมาตั้งไม่ใช่หาเก้าอี้มาตั้งได้ พรุ่งนี้ พี่ๆเขาแค่เก็บไป ซ่อนไว้ เราก็เอาเก้าอี้มาตั้งเองพรุ่งนี้มานั่งเองเอาเสื่อมาปูเอง ทุกที่ทุกแห่งนะฮะ บนชายหาดนะฮะอย่าไปนั่งกลางถนนล่ะ ขอบคุณครับคุณแก้วใส สวัสดีค่ะมาเยี่ยมพูลวิลล่าได้นะคะ แฮร์รี่ใช่ไหมฮะแฮร์รี่พูลวิลล่าใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมขอ แคปไว้ก่อนสิจะได้ไม่ลืม พูลวิลล่า วันนี้บ้านว่างพร้อม walk in โอ้โห ผมจำไม่ได้ใช่กับแฮร์รี่ผมไปดู ในเฟซในเฟซน่าจะเป็นในเฟซใช่ไหมแฮร์รี่พูลวิลล่าที่มีรูปแฮร์รี่ขี่ไม้กวาดด้วยใช่ไหมใช้ฟอนต์คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมก็ตอนแรกยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมใช้ชื่อแฮร์รี่อ๋อมันมีเจ้าแฮร์รี่อยู่ด้วยนี่เองนะ คล้ายๆกับ เป็นโลกเวทมนต์ พูลวิลล่า เด็กๆน่าจะชอบนะอยู่บางแสนสาย2บางแสนสาย2นี่ ร้านที่ผม ไปบ่อยบ่อยไหมคือร้านขายผักนั่นแหละตรงพะเนียงอาหารป่านะ ช่วงนี้ก็บางแสนนี่น่าจะเริ่มมีชาวต่างชาติมาบ้างนะ ก็เดี๋ยววันไหน ว่างๆจะปั่นจักรยานพาไปดูนะครับแฮร์รี่พูลวิลล่าหรือพูลวิลล่าที่ไหนต่างๆนานาเนี่ยก็ แนะนำกันมาได้นะฮะ ตอนนี้ผมรู้จักส่วนใหญ่ก็น้องๆอยู่ตรงนี้สิริพูลวิลล่า ทาราโซพูลวิลล่าบ้านหลบมุมพูลวิลล่าใกล้ๆเรา แต่พูลวิลล่านี่ก็คือ ถูกถามถึงค่อนข้างบ่อยเพราะว่า มันจะมีคนเป็นหมู่คณะชอบ มารวมกลุ่มกันแล้วก็คือ บางทีก็สังสรรค์ไม่ได้ลงเล่นน้ำทะเลกันเท่าไหร่หรอกก็อยากนั่งพูลวิลล่าโดดตูมตาม แต่พูลวิลล่าที่ ถนนข้าวหลามส่วนใหญ่ผมจะเห็นรู้สึกว่ามันจะเป็นสระเล็กๆนะแต่ไปส่องดูของแฮร์รี่รู้สึกจะสระใหญ่อยู่เหมือนกัน อ่ะพาไปดูใกล้ๆท้องทะเลอีกหน่อยนะ ถ้ามาบอกล่วงหน้าจะได้แต่งหน้าสวยๆโอ้โห ไปถ่ายพูลวิลล่าไม่จะให้ถ่ายนางแบบด้วยใช่ไหม บ้านผมก็ว่างครับแอดพร้อมสำหรับสาวโสด4 คน เอ๊เหรอนะ งั้นคืนนี้เลยได้ไหม เดี๋ยวผมไปใช้บ้านน้าแล้วนะก็ไปอยู่ศาลาไหนดีแหละนะ น้านี่ น้องศิวาอืออห่อหมก น้องศิวาเตรียมหาศาลาให้น้าเติ้งได้ด้วยนะ ถ้าเป็นพัทยาพรุ่งนี้จะมีเตียงมีร่มแบบนี้ไหมครับพัทยา เขาวันไหนวันพุธหรือวันอะไรเขาไม่ใช่มันไม่เหมือนกับบางแสนนะเขาน่าจะเป็นวันพุธนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันไม่ใช่วันอังคารเหมือนบางแสนนะแต่ก่อนบางแสนก็เป็นช่วงวันจันทร์แต่หลังโควิดมานี่เขามาเปลี่ยนเป็นวันอังคารนะ สวัสดีครับ คุณดอมสุดหล่อ ซิมิลันแมนชั่นไกลจากหาดไหมไม่ไกลครับผม หลังวงเวียนบางแสนวงเวียนบางแสนย้อนขึ้นไปสักไม่เกิน800 เมตรหรอกนะฮะเดินไปก็ได้ง่ายๆถ้าแดดไม่ร้อนนี่เดินชิวๆนะฮะ จริงๆผมเดินโคตรชิวผมเดินชิวตั้งแต่กาแล็กซี่มานู่นนะฮะ ว่าสบายเนื้อสบายตัวจากกาแล็กซี่มาแล้วผมก็เดินสบายเลยจนถึงหาดบางแสน เป็นไงแล้วนะเติ้งนะเติ้งกล้าอย่างผมเปล่า ไม่ใจอ่ะนะเติ้งนะเติ้งราคาคุยขี้โม้ ทำเป็นหาสาวส่งสาวโสด แต่ที่ไหนได้โอ้โห อยู่แต่ในบ้านออกไปไหนก็ไม่ได้นะนะเติ้งเนี่ย คนจริงเป็นไงล่ะสิวา <laughs> สวัสดีนะครับ คุณพัชระบอย ดูคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำทะเลมันไม่ค่อยน่าเล่นแล้วแหละมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เด็กมอง <laughs> เด็กเล่นหนุกหนานบอกไม่ค่อยน่าเล่นอะไรกูเล่นอยู่เนี่ยบอก <laughs> เมื่อกี้เด็กมอง น้ำทะเลไม่ค่อยน่าเล่นเด็กกำลังเล่นอยู่ <laughs> มองเลย <laughs> เอ๊ะกูเล่นอยู่เนี่ยมาอะไร <laughs> น้ำลงเหลือคะน้ำลงใช่ครับช่วงน้ำลงนะครับผม ฝนตกไหมครับฝนปรอยๆนิดหน่อยนะครับผมเย็นดีเย็นสบายชายทุ่ง เห็นไหมช่วงน้ำลงนี้ก็ พื้นดินตรงนี้ถ้ามันใสถ้ามันสวยมันก็จะเหมาะกับการมาเล่นนะโอ้โห my god คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ดูอันตรายต่อชาวบ้านเขา ผมขอเก็บไปทิ้งก่อนนะสร้างภาพนิดนึง อะไรวะเอามาได้ไงนี่ เอานะ ไม่เชื่อโลกด้วยโอ้เดี๋ยวนะกระเป๋าเราก็จะร่วง ขอเอาขยะอันตรายไปทิ้งกันนะ ที่ไหนครับบางแสนนะครับผม ปีที่แล้วผมไป ตอนเดือนพค มีกองถ่ายอยู่นะครับอ๋อกองถ่ายมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยงั้นเราไปไม่ได้สิ เพราะว่า ถ้าเราไปนี้คือแบบ เขาดึงตัวไปเล่นเป็นพระเอกทำไงอ่ะ โอ้ตายเลย ต้องเดินเลี่ยงแล้วล่ะ มินาเฮานะครับผมน้องมิกไม่มารับหน่อยน้องมิก เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเราเพิ่งกลับมาจากเซินเจิ้นเนี่ยน้องมิก แล้วก็ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมามาเลยไม่ใช่ลงรถทัวร์ มาตรง วงเวียนบางแสนเนี่ยกำลังเดินทางกลับแล้ว เห็นบอกตะวัดชลบุรีที่รักมาแถวแถวแหลมแท่น ไม่เห็นโผล่มาในนี้ถ้าโผล่มาในนี้จะบอกให้มารับอยู่ตะวัดชลบุรีที่รักนะ เดี๋ยวมิไปรับ จริงเปล่า เราไม่ปฏิเสธนะเพราะของเยอะ <laughs> เรารอน้องมิกดีกว่า <laughs> จริงครับนี่เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะน้องมิก <laughs> ไม่ปฏิเสธของเยอะ <laughs> นี่ตรงนี้บางซอยสอง ซอยสองจะมีที่อะไรนะ ที่เขาทำ แถวแถวป้าติ๋มโต้รุ่งอ่ะเนี่ย แถวแถวป้าติ๋มโต้รุ่งเนี่ยรอน้องมิกอยู่แถวนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเอาขยะให้นี้ไปทิ้งกันนะ นี่แหละที่เหตุผลที่เราไลฟ์นี่แหละคือจุดประสงค์เราคือจะหาคนมารับ <laughs> แต่วัดชลบุรีที่รักบอกจะมามาอยู่แถวนี้ก็ไม่โผล่มาดูในไลฟ์ นะเดี๋ยวรอน้องมิกก่อนดีกว่านะเราพามาดูแถวนี้ ขอทิ้งขยะก่อน เห็นไหมรถก็เยอะอยู่นะ นี่เราอยู่แถวนี้นะฮะน้องมิกนี่แถวป้าติ๋มโต้รุ่งนะ โอเคนี่เดี๋ยวเรารออยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวพามาดูแถวนี้ ด้วยเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมเขาเรียกว่าตลกรับประทานมากเลยนะเรานี่ <laughs> โรงแรม S2 คนเยอะไหมครับโรงแรม S2 วันนี้เหรอผมยังไม่ไปถึงโรงแรม S2 เลย เดี๋ยวให้ชายชุดดำไปบริการอุ้มอาจารย์นะเติ้ง ผมไม่ยอม ไปสู่หุบเหวคนเดียวหรอกนะเติ้งผมจะกอดคอน้าลงไปแล้วผมไปว่า ล้วงตับสวัสดีครับ <laughs> เราจะล้วงตับคุณเข้าไปกระทืบ2 ครั้งก่อน <laughs> แล้วก็ควักไส้คุณมาให้น้องศิวากิน ที่ไหนแนะนำไหมครับทานอาหารตอนเย็นมีที่ไหนแนะนำไหมทานอาหารตอนเย็น ทานอาหารตอนเย็น ร้านที่ผมรู้จัก ก่อนแล้วกันนะเอาร้านที่ผมรู้จักก่อนแล้วกันร้านเจสเซเลอร์เฮาส์นะอยู่ตรงสะพานปลาหาดวรนภาเซเลอร์เฮาส์นี่คือกะลาสีนะบ้านกะลาสี เขาปรับปรุงขึ้นมาใหม่ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่พอสมควรกระโดดข้ามไป พี่ป้อมเก็บแล้วเหรอพี่ป้อม เก็บแล้วอ๋อผมรอเพื่อนมารับ ผมเดินมาแต่เดี๋ยวเพื่อนผมขับรถมารับมั้ง ครับ จริงๆเราขึ้นรถซาเล้งพี่ป้อมได้นะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มีคนมารับเดี๋ยวให้พี่ป้อมไปส่ง <laughs> เรานี่ตลกรับประทานจริงๆมาให้คนนั้นคนนี้ช่วย <laughs> พรุ่งนี้ไปฝนจะตกไหมจริงๆมันได้แค่นี้แหละบางแสนมันไม่ได้ตกแรงนะเห็นไหมมันไปตกในเมืองนู่นนะเห็นไหมมันครึ้มๆแบบเนี้ย ผมยังไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะผมเพิ่งกลับมาจากเซินเจิ้นเนี่ยจะถึงแล้วครับโอเคเดี๋ยว น้องมิกมานี่มันขึ้นรถมันไลฟ์ไม่ได้ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปยืนรอน้องมิกตรงนี้ก่อนนะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนจะไปเดี๋ยว ต้องให้เห็นคนที่มารับก่อนนะ ให้เห็นพี่ป้อมด้วยก็ได้เนี่ยพี่ป้อมสำรองถ้าไม่มีคนมารับผมจะให้พี่ป้อมไปส่ง
ไปเที่ยว
<laughs> ผมไปเพิ่งกลับมาจากจีนครับกลับมาจากจีนแล้วก็เลยนั่งรถมาเนี่ยนั่งรถตู้มา
อ๋อนั่งรถตู้มาส่ง
ครับผม
ตรงนี้
ตรงวงเวียน แล้วก็เนี่ยเพื่อน
นั่งไหมเขาไปส่งนู่นเลย
มันเป็นรถของมันมีคิวแค่ตรงเนี้ยของ
อ๋อแล้วไอ้
เขาจะวนกลับไป
ที่วงเวียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมรอน้องเขามารับ
แล้วใครมารับอ่ะ
น้องที่อยู่แถวแถวบ้านผม
โทรแล้วใช่ไหม
ครับผมโทรแล้ว
ไม่ให้หนุ่มมารับอ่ะ
แต่หนุ่มนี่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแต่หนุ่ม <laughs> แต่หนุ่มมันชวนไปนั่นไปนี่อยู่
ตลอดเลย
ครับ ตอนนี้น้ำใสไหมไม่ใสนะครับผมพอดีผมก็ live TikTok ไปด้วยครับผม
วันนี้น้ำใสนะวันนี้น้ำใส
เหรออ๋อผมเดินไปตรงช่วงน้ำลงมันขุ่นๆบ้าง
ฝนตกเนี่ยน้ำใสเมื่อเช้าน้ำใสแจ๋วเลย
อ๋อนะ อ๋อ นะครับ
ขึ้นไม่มีด้วย
แล้วครับ
แล้วแต่ฝนตกมาน้ำใสแจ๋ว
นะฮะ อ๋อเตรียมเก็บของแล้วพี่ป้อมอ่ะ
ครับผมฝนตกก็ฝนลงนี้
โอเค ขายได้บ้างไหมนี่วันนี้
อันนี้ก็100 บาท
100 กว่าบาท <laughs> ไหนว่าคนมารับเราเดี๋ยวนะไปบางแสนถ้าเราไม่นั่งโต๊ะเอาเสื่อไปนั่งได้นะครับผม
ก็ยังดี
free zone มีอยู่8จุดด้วยกันนะฮะนี่ free zone อยู่แถวๆนี้สลับล็อกค้าขายเนี่ยมาถามพี่ป้อมก็ได้นี่พี่ป้อมอยู่แถวๆหาดเนี่ยเห็นพี่ป้อมมาถามเลยนั่งตรงไหนพี่อะไรเงี้ย <laughs> ที่โล่งนะเขาเรียกว่าที่โล่งแล้วเรียก
ที่โล่งครับผมจะมีที่โล่ง
free zone ด้วยนะครับผม
แต่ห้ามมาของพยากครับอ่ะ
ใช่ใช่ห้ามของย่างปิ้งย่างนี่ไม่ได้
แต่ทำเอาของมาทำไม่ได้ต้องซื้อมาเลยให้เขาทำมาให้เลย
ใช่ต้องทำมานั่งกินอะไรนี่เลยนะฮะไม่ใช่มาปิ้งย่างนะฮะ
เขาไม่ให้วางก่อเตาอะไรเลย
ครับ ครับ ครับผมโอเคผมมาแล้วโอเคครับโอเค
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับผมโอเค น้องมารับแล้วเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปไหน
คันนี้ เดี๋ยวไปเลี้ยวกลับมาโอเค เดี๋ยวกำลังเลี้ยวกลับมา ฝนตกไหมคะ ฝนตกไปปล่อยๆนะครับแต่ผมไปก่อนนะรถเขามารับแล้ว เห็นรถถนนเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันโดนแบนอ่ะผมให้เห็นเท่านี้ก็พอนี่เดี๋ยวโดนแบนไปแล้ว